ครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับมดหยิบเป็นตัว Toyota New Fortuner นะครับเป็นตัว PPV อันดับหนึ่งของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับเป็น PPV ยอดฮิตนะครับติดตลาดกันสุดๆเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวสเปค 2.8V รุ่นท็อปสุดของรุ่นนะครับเป็นตัว 4 Drive ขับ 4 นั่นเองนะครับปี 2019 นะครับผมมาพร้อมกันเป็นตัวสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็แต่ง TRD รอบคันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับไฟหน้าเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟแบบ LED Daytime Running Light นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวระบบตัดแสงเพิ่มแสงลดแสง by Beam นะครับผมกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็เจ้าของเก่านะครับจะแต่งเป็นตัวสีดำเงาซี่กระจังหน้าแบบนี้กันมาให้นะครับผมส่วนตัวโลโก้โตโยต้าจะมาพร้อมกับเป็นตัวแบบโครเมียมแบบนี้นะครับด้านล่างเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานเป็นแบบ LED นะครับล้อแม็กอลอยขอบ 20 นะครับผมออกศูนย์ออกโรงงานเป็นแบบเฉพาะของ TRD โดยตรงเลยนะครับดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับชุดโช้คนะครับจะเป็นชุดโช้คพิเศษของทางตัว TRD โดยตรงเลยนะครับช่วงล่างของตัว TRD นะครับสำหรับราคาคันนี้นะครับเริ่มต้นเปิดขึ้นมาอยู่ที่ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับสภาพค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับลูกค้าได้เห็นตามสภาพตามจริงตามเดิมเลยนะครับสำหรับกระจกข้างนะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตรงนี้ติดโลโก้คำว่า TRD แบบนี้นะครับดูหล่อกันเลยทีเดียวมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกกันให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่จะปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมทั้งหมด4บานด้วยกันนะครับแล้วก็ติดเป็นตัวกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วตัวกันรอยก็จะตกแต่งมาพร้อมกับเป็นตัวแบบลาย Kevlar แบบนี้นะครับกันสาดนะครับติดออกจากทางศูนย์มาให้ทั้งหมด4บานด้วยกันเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับ6ทิศทาง6ระดับนะฮะแล้วก็ ตัวเบาะนะฮะจะเป็นสีดำตัดสีแดงตามสไตล์ TRD Sportivo เลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็เดินมาพร้อมกับตัวด้ายสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดกับสีแดงตรงกลางเข้ากันอย่างลงตัวนะครับสำหรับแผงประตูนะครับจะบุนุ่มเป็นหนังสีแดงมาให้ตัดกับสีดำนะครับแล้วก็เจ้าของเก่านะฮะจะตกแต่งเป็นลาย Kevlar ตรงนี้มาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวกระจกนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดถึง4บานด้วยกันนะครับแล้วก็ ปุ่มปลดล็อกนะฮะปลดล็อกเป็นตัวระบบ central lock แล้วก็ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับระบบเครื่องเสียงทั้งคันคันนี้มาพร้อมกันเป็นตัวระบบเครื่องเสียงแบบ JBL ทั้งฝั่งแผงประตูนะครับคอนโซลด้านหน้านะฮะ รวมไปถึงตัวด้านตัวจอนะครับจะเป็นจอทัชสกรีนออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับจะเป็นจอของตัว JBL โดยตรงกันเลยทีเดียวนะฮะระบบแอร์ด้านล่างมาพร้อมกันเป็นตัวระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ตัวปุ่มปรับ นะฮะขับเคลื่อน 4 ล้อ H2 H4 L4 นะครับแล้วก็ตัว traction control นะฮะตัวช่วยลงที่ลาดชันนั่นเองนะฮะหัวรู USB Type A 1 รู หัวรู Power Outlet มีมาให้อีก 1 รูนะครับกุญแจสำรองคันนี้มีมาให้ถึง 2 ดอกนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางตกแต่งเป็นคาดลาย Kevlar มาแบบนี้นะฮะหัวเกียร์เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้นะฮะเป็นตัว TRD สีดำตัดกับสีแดงเป็นลาย Kevlar แบบนี้หล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับตัวปุ่มปรับโหมดเปลี่ยนโหมดนะฮะเป็นโหมด Eco และโหมด Power นะฮะมีมาให้เรียบร้อยนะฮะตัวปุ่ม Auto Start Stop แล้วก็ตัวปุ่มช่วยในการกันลื่นไถลนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเลขไมล์คันนี้ครับขับใช้งาน 108,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะไมล์แท้ไมล์เดิมรับมาจากมือลูกค้าเลยนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวพวงมาลัยเขานะครับ ตกแต่งมาพร้อมกับเป็นตัวลาย Kevlar ด้านบน ด้านล่างจะหุ้มมาพร้อมกับเป็นตัวหนังสีดำแล้วเดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีแดงนะฮะฟังก์ชันต่างๆ ครบครันนะฮะเป็นตัวปุ่มสเตอริโอนะครับจะสามารถรับสายวางสายได้นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงเช่นกันนะครับตัวปุ่ม Paddle Shift นะสามารถสับเกียร์เล่นเกียร์ขึ้นเกียร์ได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวปุ่ม Cruise Control สามารถล็อกความเร็วคงที่กันได้ด้วยนะครับตัวปุ่ม Push Start Engine Start นะฮะ เป็นตัวปุ่ม Push Start แบบสีแดงสลักโลโก้คำว่า TRD แบบนี้นะครับจะประมาณนี้เลยนะสภาพภายในค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยยังหนังค่อนข้างที่จะตึงๆอยู่ถือว่าผ่านการใช้งานไปค่อนข้างที่จะทนุถนอมนะครับประมาณนี้เลยนะครับด้านบนเพดานนะฮะเกลี้ยงๆนะฮะ มาพร้อมกับเป็นตัวแอร์ราว3ตอนนะครับแล้วก็ เป็นตัว ปุ่มปรับแอร์แยกส่วนอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะฮะลงมาด้านล่างนะฮะเป็นตัวหัว power outlet ของผู้โดยสารด้านหลังนะฮะลงไปอีกตัวนี้จะเป็นตัวหัวชาร์จปลั๊กแบบอเนกประสงค์แปลงมาเป็นตัวหัวปลั๊กไฟบ้านกันให้เรียบร้อยนะครับจะประมาณนี้เลยนะฮะคันนี้รถสภาพเดิมๆนะฮะรถเพิ่งเข้ามายังไม่มีการเก็บงานใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วนะสำหรับตัวสเปค TRD ได้เป็นตัวดิสเบรกถึง 4 ล้อด้วยกันนะครับเจ้าของเก่าก็ตกแต่งสเกิร์ตมาให้นะฮะด้านหลังมีสเกิร์ตมาให้นะครับตกแต่งลายสไตล์ TRD แบบนี้ แล้วก็ตัวกันชนสเกิร์ตด้านหลังก็เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะฮะตัวไฟเบรกดวงที่ 3 เจ้าของเก่าก็ครอบมาให้นะสลักโลโก้คำว่า TRD เช่นกันนะฮะโลโก้ Fortuner ตรงนี้นะฮะก็เป็นสีแดงนะครับแบบนี้ตัว 2.8 ลิตรนะครับพรม 6D นะฮะเจ้าของเก่าก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นสีดำตัดกับสีแดงเช่นกันนะฮะสามารถพับลงมาแบบนี้บรรจุผู้โดยสารได้เป็นค่อนข้างที่จะจำนวนมากเลยนะฮะไม่เกิน 7 ที่นั่ง หรือท่านสามารถพับขึ้นไปเพื่อบรรจุของสัมภาระได้เยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวนะฝาหลังเขาเรียกว่าตัวถาดรองท้ายนะครับที่ออกมาจากทางศูนย์นะยังอยู่ครบอยู่พร้อมนะฮะอันนี้ไว้ใส่ของกันได้เลยนะครับ ตัวไฟท้ายนะฮะเข้ามาพร้อมกับเป็นตัวไฟท้ายแบบ Light Guiding เป็นแบบ LED แบบนี้นะฮะสภาพโดยรวมค่อนข้างที่จะโอเคมากๆ ทั้งด้านนอกและด้านในนะฮะอันนี้ขนาดยังไม่มีการบิ้วงานไม่มีการปรับสภาพเลยนะครับ ที่มดบอกไปนะครับเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะแล้วก็สังเกตจากเป็นตัวสันเบาะตัวนี้นะฮะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะฮะเป็นตัว Toyota New Fortuner เป็นตัว TRD แบบนี้นะฮะสีดำนะครับผมติดต่อมาหานัดวันมาดูนัดวันมาชมรถกับมดกันก่อนนะฮะตัวคอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นคอนโซลสีดำแบบนี้ตัวนี้บุนุ่มเป็นหนังสีดำมาให้แล้วเดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะครับจะประมาณนี้ตัวบูเอสารหนังสือ service เขายังอยู่ครบอยู่พร้อมกันนะฮะ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับเป็นตัว New Fortuner นะครับมดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับเป็นตัว TRD สีดำปี 2019 นะครับคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่ารถสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถหรือว่านัดวันมาทดลองขับกันก่อนนะหรือว่าท่านใดได้ชมรีวิวภายนอกภายในที่มดอธิบายฟังก์ชันคร่าวๆไปให้ดูนะฮะ ถ้าถูกใจนะครับสามารถโอนจองล็อกคันกันมาก่อนกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับยังไงนะฮะมดก็ต้องขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณาไว้ด้วยนะครับสำหรับ New Fortuner TRD คันนี้นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาหากับมดได้เลยนะครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 นะครับ 2739 นะครับช่องทางติดต่ออื่นเพิ่มเติมมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ